สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมหมอพายนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปทายดวงกว้างๆนะครับ ประจำเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่แน่ใจว่าตนเองเป็นคนลัคนาราศีอะไรนะครับ ผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆนะครับ ท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมา ที่แนะนำให้ใช้ลัคนาเกิดในการทาย เพราะว่าจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีเกิดในการทายนะครับ เราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ แต่ละลัคนาราศีดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
เราก็มาดูกันนะครับว่าในเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆคนลัคนาราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดือนนี้คนลัคนาราศีสิงห์ช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่มิถุนายนดวงโดยภาพรวมก็ยังพอไปได้ด้วยดีอยู่ ความกดดันต่างๆที่เคยมีมาก็จะเริ่มลดลงนะครับ แต่ธุระต่างๆที่จำเป็นจะต้องทำก็อาจจะยังมีมากอยู่ เลยไม่ค่อยได้มีเวลาหยุดนิ่งหยุดพักมากนัก ส่วนช่วงของวันที่สิบห้าถึงวันที่สามสิบมิถุนายนจะเป็นช่วงที่มีโชคและความสำเร็จเข้ามาทำอะไรก็ตามก็ดูเหมือนจะได้รับความสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือจากบุตรบริวารค่อนข้างดี แต่ก็อาจจะต้องเหนื่อย หรือว่ามีการเดินทางที่มากกว่าปกตินะครับสำหรับเรื่องของการงานนั้นช่วงของวันที่หนึ่งมิถุนายน การงานจะไม่ค่อยดีมากนัก จะมีเรื่องที่ทำให้เหนื่อย พอเข้าสู่ช่วงของวันที่สองถึงวันที่สามสิบมิถุนายน การงานก็จะมีความกดดันที่น้อยลง แต่การทำงานโดยภาพรวมจะทำงานได้ไม่เต็มที่ เพราะจะต้องมีเหตุการณ์ที่จะต้องไปทำงาน หรือรับผิดชอบงานของคนอื่นๆ ที่ไม่ใช่งานในส่วนของตนเอง ผลของงานเลยอาจจะออกมาได้ไม่สมบูรณ์นะครับสำหรับเรื่องของการเงินนั้นช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สองมิถุนายน การเงินยังพอเป็นไปได้ด้วยดี ขยันมากก็จะได้เงินเข้ามามากตามสัดส่วน พอเข้าสู่ช่วงของวันที่สามถึงวันที่ยี่สิบสองมิถุนายน การเงินจะมีความเข้มแข็งสูง และจะมีโชคทางการเงินเข้ามาค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับเป็นนาทีทองในการทำเงินของคนลัคนาราศีสิงห์ แต่พอเข้าสู่ช่วงของวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน เรื่องของการเงินอาจจะไม่ค่อยดีมากนัก ระวังจะมีปัญหาการเงินเข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ยกเว้นคนลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่หารายได้จากสิ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดน อันนั้นจะมีโอกาสสร้างรายได้ได้ดีเป็นพิเศษสำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัว ช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้ามิถุนายน เป็นช่วงที่ไม่ค่อยดีนักเพราะอาจจะมีปัญหาไม่คาดคิดไม่คาดฝันเข้ามาในบ้านเข้ามาในครอบครัว และความสัมพันธ์กับคนในบ้านคนในครอบครัว ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยแข็งแรงมากนัก ส่วนช่วงของวันที่หกถึงวันที่สามสิบมิถุนายน เรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวก็จะปรับตัวดีขึ้น มีความสุขสงบลงตัวที่มากขึ้น ได้มีความใกล้ชิดกับคนในบ้านคนในครอบครัวที่มากขึ้นนะครับสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เรื่องของความรักโดยภาพรวมก็จะปรับตัวดีขึ้น ความรักมีความมั่นคงที่มากขึ้น แต่คนลัคนาราศีสิงห์อาจจะต้องระวังลุ่มหลงกับเรื่องของความรักที่มากจนเกินไป เพราะท่านอาจจะเสียงานเสียการเพราะเรื่องนี้ได้ง่ายนะครับสำหรับคนโสดมีโอกาสมีคนเข้ามา และมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีเข้ามาพร้อมกันมากกว่าหนึ่งคน ซึ่งหากได้คบกันก็จะเป็นความรักที่มีความมั่นคงสูงในระดับหนึ่ง อย่างไรก็ตามให้คนลัคนาราศีสิงห์ระวังการลุ่มหลงกับเรื่องความรักที่มากจนเกินไป เพราะอาจจะทำให้ท่านเสียงานเสียการได้ง่ายนะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงประจำรายเดือนนะครับ ประจำเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ถ้าเกิดใครต้องการคำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำที่มากขึ้น ท่านจำเป็นที่จะต้องเอาดวงชะตาประจำตัวของท่านมาดูประกอบร่วมด้วยนะครับ ถึงจะได้คำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำมากที่สุด และถ้าเกิดใครสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆนะครับ ท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของช่อง OSATI Channel ได้ และท่านสามารถที่จะกด subscribe ติดตามช่อง YouTube Channel ของช่อง OSATI Channel ได้นะครับ วันนี้ผมหมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อน สวัสดีครับ